บรรยากาศเกาะลอยนะครับยามเช้า ฝนตกไปแล้วครับ ตอนนี้ไม่ตกละ ยังเรียบครับไม่มีลมไม่มีอะไรเลย ร้อนมาก นะครับเราก็มาประกอบเรืออยู่นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้ำครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เพจตามหมายก็ จะไปลงเกาะสีชังนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของเกาะลอยนะครับ วันนี้เรามาลงแรมที่เกาะลอย เป็นแรมปูนะครับ ขึ้นลงสะดวกครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีน้าน้ำนะครับ น้าทอง น้าเตยนะครับ แล้วก็ น้าต้น นะครับน้าแบ็คด้วย นะครับ ร่วมทริปกับเรา นะครับ อันนี้เป็นเวลา 7 นาฬิกานะครับ ท้องฟ้าสดใสมากเลยครับ อันนี้เราก็จะมีสัมภาระเยอะหน่อยครับ ก็จะไปกางเต็นท์ด้วยนะครับ ที่เกาะขามร้านป้าบัวครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ไป
สวัสดีครับ วันนี้ลงเรือยางนะครับผมกับน้าหมีนะครับน้าหมีเรือยางนะครับผม นี่น้าหมีมาแต่เช้าเลยนะครับ เอาเรือยางลงคนเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่กัน ที่ท่าเรือเกาะลอยนะครับ นี่น้าหมียังไม่เห็นเรานะครับ นัดกันไว้ไม่ได้นัดเวลาด้วยนะครับ <laughs> แกมาก่อนแล้วแล้วก็เอาเรือลงก่อนแล้วนะครับ นี่น้าหมีนะครับเพจตามหมายนะครับ ใครสนใจลงเรือกับน้าหมีก็ ทักหาน้าหมีได้เลยนะครับ แกไม่ได้คิดเงินนะครับ ผมแกแบบ ให้ไปสนุกด้วยกันนี่ครับเนี่ยเรือยางวันนี้ลงเกาะสีชังนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เกาะลอยนะครับผมนี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันเรื่อยๆนะครับ ทั้งวันวันนี้นะครับผม ยังมีสวดมนต์ด้วยอ่ะ สวดมนต์ไหม สวดมนต์สวดมนต์ <laughs> โอเคครับ
ครับของเราน้ำเรามาแล้วนะครับ กำลังประกอบเรือ อ้าว
เหนื่อยนะครับ
สวัสดีครับน้าน้ำครับ
เหนื่อยนะครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปเกาะสีชังครับผม
อันนี้ครั้งแรกเลยเปล่าครับ
ใช่เลยครับ ครั้งแรกครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีน้าทองเช้านี้ไปด้วย เดี๋ยวจะเป็นไกด์นำทางให้เรานะครับ
มีหมายเลยใช่ไหมครับ มีหมายแล้ว
ใช่ครับ มีหมายในใจแล้ว
ตามหมายตามหมาย
ตามหมายครับ อันนี้ของน้าทองนี่เป่าเอ้ยของน้าน้ำนี่เป่าเข้าได้โดยตรงเลยครับ
ใช่ครับ อันนี้ ใช้ตัวนี้เสียบเข้ากับแบตรถยนต์นะครับ
อ๋อนี่ครับ นะครับก็ทุ่นแรงได้เยอะนะครับ
ครับผม
พอสูบเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็ใช้แบบเหยียบนะครับอัดแรงลมเข้าไปอีก
แล้วเราก็จะใช้
นะครับ
เครื่องนี้เป่าอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการอัด
นี่นะครับก็จะใช้ แบบเหยียบ นะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วลงน้ำเดี๋ยวเราไปชมต่อครับ นะครับตอนนี้เราก็ประกอบเรือเสร็จเรียบร้อยนะครับของน้าน้ำ นะครับ สัมภาระเยอะเหมือนกันครับ
เยอะครับผมเพราะว่าเราไปอยู่กันคืนหนึ่งครับ
เราจะไปกางเต็นท์กัน ใช่
เราไปอยู่กันคืนหนึ่งครับ
ของผมนี่2 คืนเลยเนี่ย
อาจจะสองก็ได้ครับ
นะครับน้าทองเราได้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับน้าทอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ของเยอะไปหน่อยเต็มเลย
อ๋อ
อันนี้ของน้าทองเลยเงี้ยไม่ใช่ของผมนี่
คนละขวดกันเลยน่ะ
อ๋อ
พวกน้ำพวกอะไรนะ คนละขวดเลยครับ
นะครับก็ น้ำกำลังประกอบเรือนะครับเดี๋ยวเราลงกัน ครับ ไปครับผมน้าทองลุย
วันนี้เราใช้ยูทูบเบอร์ไว้
เรือเข้าฝั่งแล้ว
มันจะมีพวกของเขาเอามาขูด ระวังลื่นนะ ครับ เนี่ยผมล้มตรงเนี้ยปึ้งอย่างแรงเลย เลยต้องซื้อรองเท้าไอ้นี่เอาอะ
มา
อะไรนะ
เดี๋ยวไปเอารองเท้าของมัน ถอดดีกว่านะ
ระวังหอยบาดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมระวังอยู่ ผมกลัวลื่นมากกว่า
นะครับก็เราพร้อมแล้วก็กำลังจะออก จากเกาะร้อยนะครับ อันนี้ก็วอร์มเครื่องก่อนนะครับ รอบเบาก่อน นะครับ
วอร์มเครื่องสักครึ่งวันไหมล่ะ
<laughs> อันนี้ก็มีน้าทองนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีรอบสอง
ไปกับเรานะครับวันนี้จะมีทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางนะครับ
ไกด์ใช่เดี๋ยวผมพาเข้าหมายเด็ดๆเกาะสีชังเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าน้ำจะนิ่งๆเนาะนะหมีเนาะ
ใช่ครับสวยมากเลยครับไม่มีคลื่นเลยครับเรียบกริบนะครับ
แต่รอบที่แล้วมาน้ำแบบแรงเนาะมันก็เลยแบบเข้าลำบากแต่วันนี้แน่นอนแหละเต็มเรือ
ใช่ครับ ใช่ ครั้งที่ แล้วต้องทิ้งเรือไปเลยนะครับน้าทองหลอกผมนะครับ
แต่รอบนี้นิ่งจริงดูได้เลย
นะครับ
พื้นน้ำนิ่งมาก
เรียบมากนะครับ
โอเค
ครับ
ผมขายให้ไปแล้ว
ครับผม
อันนี้ผมขายเขาเนี่ยอันนี้
นะครับเราก็มาถึงเกาะขามใหญ่นะครับ ก็ขนสัมภาระไปไว้ บนหาดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลางคืนเราจะมาค้างนอนที่นี่นะครับหน้าร้านป้าบัวขามใหญ่ นะครับก็มีน้าทองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีเรือนาน้ำผมนะครับแล้วก็นาแบ็คครับ นาแบ็คครับสวัสดีครับนี่ คุณภรรยาไปไหนแล้วครับ เอาไปเก็บเรียบร้อยนะครับ ที่ร้านป้าบัวนะครับขึ้นฝั่งไปละเรียบร้อย นะครับ อันนี้น้ำนะครับ นี่ สุดชิวเลยครับรองเท้าไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยใส่ หอยเยอะนะระวัง
แล้วน้าเตยไปไหนอะครับ น้าเตยไปไหนครับ
น้าเตยไปไหนเนี่ย
น้าเตยไปไหนครับ
เดี๋ยวเราลงคลิปประจานเนาะ น้ำท่วมบ้านน้ำท่วม ออกบ้านไม่ได้นะครับ
ตรงนี้เข้าห้องน้ำได้
โอเคเดี๋ยวไป
ตอนนี้เราถึงท่าเรือเกาะขามใหญ่นะครับผม นี่นะครับท่าเรือเกาะขามใหญ่นะครับตรงนี้ก็คือจุดจอดเรือสำหรับนานาที่มีเรือมาครับ นี่เราเรือ3ลำนะครับ เรือนาแบ็คเรือน้าหมีแล้วก็เรือน้าน้ำ เดี๋ยวเราลุยกันวันนี้ครับเจอน้าแบ็คแล้วนะครับผม ทีมงานน้าหมีนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ สวยงามครับวันนี้ครับ
สีฟ้ามามืดเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมี4ลำนะครับ มีน้าน้ำแอดมิน น้าแบ็กนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีเรือของน้าบอยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ วันนี้สมาชิกเยอะครับ เดี๋ยวเรารอฝนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวออกลุยกันครับ แป๊บนึง ครับ อันนี้ เราเติมให้นะ บอยนะครับคว้า
อย่างสวยเลย
สวยนะครับ
นี่ฮะ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราออก
น้ำหมีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้เราลุยไหมเนี่ยวันนี้ฝนมามืดเลย
ถ่ายนู่นด้วยถ่ายนู่นด้วยถ่ายเห็นนู่นด้วยอะไรนั่นอะไร
มามืดเลย
นั่นอะไรมา
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวบอกก่อน
ถ้าเรือที่สัพพยุหายฝนมานะ
เตยไม่มาอดนะครับพี่เตรียมเสื้อมาให้แล้วนะครับถือว่าเราสละสิทธิ์ โอเคครับขอบคุณครับผม
โอ้หวานเจี๊ยบเลย ฝากไว้ในช่องฟิตด้วยครับวันนี้เรา ไปร่วมสนุกกันครับ แก๊งเรือยางซิ่งครับวันนี้เรามีแก๊งเรือยางซิ่ง นี่ครับทีมงาน นี่น้ำหมีครับผม แก๊งเรือยางซิ่งฮะ เดี๋ยวนี้เราจะไปลุยกัน
บอยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผมนี่ตามหมายครับตามหมาย
ใช่ครับ
นี่
เมื่อวาน
ดูนู่นด้วยครับตามหมาย
น้าทองแซว มืดเลยนะ
วันนี้เราจะมีสมาชิกไป1 2 3 4 ลำครับ มีเพื่อนตามมาอีก ตอนนี้ยังอยู่มอเตอร์เวย์เลยครับ ครับวันนี้เราไปสนุกกันครับ ฝากไว้ในช่องฟิตด้วยครับ
จะเป็นเรือน้ำนะครับ นะครับ จะเปลี่ยนตามหลังนะครับ เดี๋ยว
นี่ครับ สวยงามสวยงามตรงไหนครับน้ำ
นะ
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยนะ
ผมตีขอตีเลยนะ
ใช่
เพื่อมีคู่
เผื่อไม่กู้
โอ้
โอ้น้ำขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อยโอ
สวยสวย้
ไซเบอร์เอ็กเลย
สวยเผื่อมีคู่นะครับ
นี่
มาแย่งหมึกเขาก่อน โอ้ น้ำนะครับ คิดว่าหินนะ <laughs> คิดว่าหินหมดตัวเบลเลอร์เลยทุกคนโอ้โห สุดยอด
เดี๋ยว
นี่ครับ สวยงามสวยงามตรงไหนครับน้ำ
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยนะ
ผมตีขอตีเลยนะเพื่อมีคู่ โอ้
นะขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อย
สวยสวย
ไซเบอร์เอ็กเลย
สวยเผื่อมีคู่นะครับ เอาแย่งหมึกเขาก่อน <laughs> โอ้ย ตึงตึงตึง ตึงตึง โอ้โห ตึงอ่ะน้าหมีอย่าให้หลุดนะ ตึงตึงโอ้ยน้าหมีน้าหมีนะครับตึงตึงอย่างนี้ตึงโอ้ย
ใหญ่นะ
เต็มเรือเต็มเรือ
จิกกลี่อีกแล้วครับ
พิกลี่นะครับ ตึงเลยนะ
ตึงเลยครับผมโหเล่นกัดโยขาดเลย
โห สุดยอด
สุดยอดครับ
โอ้ย น้าหมีครับผม
มาเยอะนะครับโอ้โห
มือกระต่อยมือกระต่อย เก็บนะครับน้าหมีตีไป น้าหมีตีไป น้าหมีตีไป
น้าทองนี้มือชี้เป้าครับ
ไม้ต่อเลยนะยังไม่ได้เจอกันนะ
โอ้โหไม้ต่อไม้เลยนะครับ
น้าหมี แบบโยนไปก็กินจับเลยอ่ะยังไม่ได้เจอกันนะเมื่อกี้นะ
โอ้โห
ยอด
สุดยอดครับ นี่มาราคาของน้าทองอีกครับ
เกี่ยว เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลยนะ
โอ้โห ฝึกเลี้ยงไว้นะครับ
ยอด มันอยู่ที่หินเลยครับเนี่ย
กินได้
ใช่พอโยนไปใกล้ๆหินปุ๊บเจอแค่ 2-3 ครั้งก็กินเลย ยอดครับ
ครับ นี่
ดูไซส์หมึกดูไซส์หมึก ใหญ่กว่าโยหน่อยนึง
<laughs> นะครับ
เก็บครับผมขออนุญาตเก็บ
อันนี้หมายอะไรครับ
หมายทะเลแหวกครับผม
ทะเลแหวกมาครับ
ทะเลแหวกเกาะค้างคาว นะครับ สวยงาม
ครับผมเต็มถุงแล้วนะครับ
หมึกเต็มถุงเลย
นี่เปลี่ยนถุงใหม่นะครับ
ถุงใหม่ถุงใหม่
โอ้อะไรของเขาเนี่ยครับ
โอ้โหสามไม้ติด
โอ้สามหมายติดเลย
ฝากไว้ในช่องแข็ง
<laughs> ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะครับโอ้โหดูเขาดูเขา
ตัวมีตัว
เอามาทางนี้เอามาทางนี้
หมึกมาแล้วหมึกสดสด ไอ้เตยไม่มา หมึกเป็นไงหมึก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 
จะสดกว่านี้ต้องกระโดดลงไปกินในน้ำแล้วนะครับโอ้ยมีไส้เว้ย โอ้โห
ถึงตัวไม่ใหญ่ แต่สะใจเพราะมันสด
มีคนบางคนไม่มาเว้ยประกาศตามหาอยู่บรรยากาศสุดชิลนะครับเกาะค้างคาวครับ นะครับ จะเป็นน้าแบงค์ครับผม ก็จะเป็นน้าน้ำนะครับแล้วก็เป็นเรา ครับ ก็จะหมายนี้ก็ เป็น10แล้วเนาะใช่ไหมครับน้าทอง
ครับผม
หมายนี้น่าจะเป็น10ตัวแล้ว
เป็น10เลยนะเนี่ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ สายตึงมือมากเลย ครึ่งโลได้อยู่ตัวนี้
ผมหลุดไป3ตัว
หลุด3นะ
ครับผม
อย่าให้หลุดดิ
ไปสู้ๆ เราก็มาส่งน้าทองนะครับ
สวัสดีครับลาแค่นี้ครับไป
ครับผม
ยัง
นะครับเดี๋ยวมาส่งน้าทองกันนะครับขึ้นเรือกัน เนาะ
น้าหมีเหมือนต้องส่งกระติกให้ผม
ได้
เดี๋ยวขึ้นไปดู
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ
เขาเหลี่ยมมุมใช่ไหม โอ้บน ได้ไหม
ได้เนาะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวน้าทองจับไอ้ยางก่อน อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ
โอเคเดี๋ยวผมจับเอง
เดี๋ยว
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับน้าหมีเจอกัน
ผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใจผม
ครับ ซื้อ ครับ ก็ส่งน้าทองเป็นอันที่เรียบร้อย นะครับ ก็ ลำดับต่อไปเราก็จะกลับเข้าฝั่งกันนะครับ ไป กางเต็นท์ร้านป้าบัวกันครับ
บรรยากาศเกาะสีชังยามเช้านะครับ เมื่อคืนเราพักที่ร้านป้าบัวนะครับ นะฮะเรากางเต็นท์นอนด้านหน้านะครับ ป้าบัวใจดีนะครับ ห้องน้ำฟรีนะครับ มีอาหารนะครับ มีร้านขายของชำมีของเยอะยิ่งกว่าเซเว่นอีกนะครับ ถ้าท่านใดต้องการพักผ่อนนะครับ ตกหมึกตกปลา นะครับ มีเรือมาก็มาพักกางเต็นท์ที่นี่ได้ หรือไม่มีเรือก็มากางเต็นท์ได้นะครับ วันนี้เมื่อคืนมี3เต็นท์นะครับ เยอะมากครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ